10 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับพ่อโนบิตะโนบิสุเกะนั่นเองครับ 1. ชีวิตตอนต้นของพ่อโนบิตะ ในวัยเด็กโนบิสุเกะเป็นศิลปินที่มีพรสวรรค์เป็นอย่างมากจนกระทั่งชายร่ำรวยคนหนึ่งเสนอเงินสนับสนุนให้กับผลงานของเขา หากโนบิสุเกะยอมแต่งงานกับลูกสาวที่สวยงามของเขาที่ชื่อว่าคาเนมิสึคานาโกะนั่นเองครับ แต่โนบิสุเกะปฏิเสธข้อเสนอนี้และถูกไล่ออกจากที่นั่นครับ ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเขาได้พบกับทามาโกะและสุดท้ายก็เริ่มสร้างครอบครัวกับเธอ คู่รักคู่นี้มีลูกชายหนึ่งคนครับ และตั้งชื่อให้กับเขาว่าโนบิโนบิตะนั่นเองครับ 2. รูปร่างของพ่อโนบิตะ ลักษณะของโนบิสุเกะในแต่ละเวอร์ชั่นของอนิเมะเกือบจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลยครับ ยกเว้นในเรื่องของดวงตาของเขา ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามการดัดแปลงต่างๆ นั่นเองครับ 3. บุคลิกภาพของพ่อโนบิตะ โนบิสุเกะเป็นพนักงานออฟฟิศชาวญี่ปุ่นทั่วไปครับ ทำงานในบริษัทในฐานะคนธรรมดา และมีงานอดิเรกหลากหลาย เช่นการเล่นกอล์ฟ การตกปลา และการสูบบุหรี่เป็นครั้งคราวครับ และแม้ในเวอร์ชันปี 2005 เขาจะสูบบุหรี่น้อยมาก เช่นเดียวกับโนบิตะครับ โนบิสุเกะไม่ได้มีความสามารถด้านกีฬาสักเท่าไหร่ครับ มักเป็นตัวตลกเกี่ยวกับความสามารถนี้ ซึ่งในเรื่องมีมุกตลกที่เกิดขึ้นบ่อยครับ เช่นในมังงะที่ทุกคนว่าเขาไม่สามารถสอบใบขับขี่ได้ เนื่องจากทักษะการขับขี่รถที่ไม่ดีนั่นเองครับ โดยปกติแล้วโนบิสุเกะจะมีความเข้าใจและยอมรับโนบิตะมากกว่าภรรยาของตนอย่างทามาโกะ ถึงกระนั้นเขายังใส่ใจความสำเร็จของโนบิตะ และบางครั้งการคอมเมนต์ของพ่อโนบิตะมีผลกระทบต่อจิตใจโนบิตะเป็นอย่างมากเลยครับ โนบิสุเกะมักจะแสดงความสนใจในความท้าทายและการผจญภัยที่หลากหลาย ซึ่งมักทำให้สมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆกังวล จนบางครั้ง DORAEMON ต้องใช้ของวิเศษเพื่อปกป้องเขาจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ ในตอนที่โนบิตะรู้ว่า DORAEMON ต้องกลับโลกอนาคต โนบิสุเกะมาปลอบใจลูกชายและแสดงความเข้าอกเข้าใจในตัวโนบิตะอีกด้วยนะครับ 4. ครอบครัวของพ่อโนบิตะ โนบิสุเกะแต่งงานกับทามาโกะและมีลูกชายชื่อโนบิตะ ในอนาคตชิซุกะจะเป็นลูกสะใภ้ของเขา และหลานชายของเขาจะมีชื่อเหมือนกับตนครับ ก็คือโนบิสุเกะนั่นเองครับ นอกจากนี้เขายังเป็นทวดของเซวาชิ เจ้าของโดราเอมอนอีกด้วยครับ ซึ่งในวัยเด็กโนบิสุเกะถูกพ่อของตนซึ่งเป็นปู่ของโนบิตะอบรมอย่างมีระเบียบครับ แต่แม่ของเขาซึ่งเป็นคุณย่าของโนบิตะมีความใจดีและเข้าอกเข้าใจโนบิสุเกะ โนบิสุเกะยังมีน้องชายชื่อว่าโนบิโร่ซึ่งเป็นนักกีฬาและนักผจญภัยที่เก่งพอสมควรครับ 5 ดวงตาของพ่อโนบิตะในอนิเมะปี 1973 และในอนิเมะปี 1979 โนบิสุเกะมีดวงตาขนาดใหญ่ แต่ในอนิเมะปี 2005 เขากลับมีดวงตาเล็กกว่าเดิมครับ อย่างไรก็ตามครับตอนล่าสุดในอนิเมะปี 2005 นั้น ดวงตาของเขากลับมาเป็นขนาดใหญ่เหมือนเดิมปกติแล้วล่ะครับ6การออกแบบที่ซ้ำซากการออกแบบตัวละครโนบิสุเกะมักถูกนำมาใช้ซ้ำหลายเรื่องจากการวาดของคู่หูฟูจิโกะเอฟฟูจิโอะนั่นเองครับ ซึ่งออกมาในช่วงระหว่างปี 1969 ถึงปี 1996 ครับ ตัวละครนี้ใช้ซ้ำใช้ซาก แล้วก็เปลี่ยนชื่อเอาครับ ก็คือเอาตัวละครพ่อโนบิตะเนี่ยมาใช้ซ้ำๆในหลายเรื่องในนามปากกาของฟูจิโกะเอฟฟูจิโอะนั่นเองครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อตัวละครเอา 7 โดนเซ็นเซอร์บุหรี่ในเวอร์ชั่นมังงะที่เผยแพร่ในมาเลเซีย นิสัยการสูบบุหรี่ของโนบิสุเกะจะถูกเซ็นเซอร์ โดยการใช้พิกเซลเพื่อปกปิดนั่นเองล่ะครับ 8 ชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อภาษาอังกฤษของโนบิสุเกะคือโทบี้ซึ่งมาจากคำภาษาอังกฤษที่มีชื่อว่า
Tobias. Tobias.
นั่นเองครับ9บทบาทใน The Movie ปกติแล้วโนบิสุเกะเป็นตัวประกอบใน The Movie ซะส่วนใหญ่ครับ แต่ใน Doraemon The Movie โนบิตะผจญภัยเกาะมหัศจรรย์ Animal Adventure โนบิสุเกะในวัยเด็กรับบทเป็นตัวละครหลักในนามของท่านอะไร 10 พ่อโนบิตะรอดเพราะโนบิตะ เมื่อตอนที่พ่อโนบิตะต้องทำงานทั้งวัน จนโดนหัวหน้าทำร้ายร่างกายโนบิตะที่มาจากอนาคตทนไม่ไหวครับเลยต้องไปช่วย จึงปลอมตัวเป็นพ่อโนบิตะเพื่อทำงานแทน ส่วนคุณพ่อที่ตื่นขึ้นมาเห็นว่าตัวเองไม่ได้ทำงาน กลัวว่าจะโดนทำร้ายอีกเลยหนีไปฆ่าตัวตายดีกว่าครับ ด้วยการจมน้ำตายแต่ว่าโนบิตะได้ทาตัวสีขาว และใส่ชุดผู้หญิงไปและให้ดอกไม้ให้กับพ่อโนบิตะ เพื่อให้กำลังใจพ่อโนบิตะในการสู้ชีวิตต่อไปนั่นเองล่ะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ ช่วยกดหน่อยแล้วกันครับ